วีระสุดสังหรือฟอนฟ้าฟาง
อ่า
ยังไงนะ
คือครูวีระเนี่ยเขาเป็นเจ้าของรางวัลศิลปินมรดกอีสานแล้วก็เป็นครูสอนภาษาไทย
อืม
นะเขาก็มา ฟาดเต้นอ่ะ
ค่ะ
คือพอทักษิณโดนคดีโดนอะไรต่างๆเนี่ยพวกลูกน้องทักษิณก็แบบโอ้โหต้องแสดงให้นายเห็นว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
คุณวีระก็เลยออกมาโพสต์นะครับ บอกว่าทั่นเต้น โวยลั่นคดีภาษีทักษิณ 17,000 ล้านคือผลพวงอภินิหารของกฎหมายในยุคคสช.ทักษิณคือนายกที่มีผลงานมากที่สุดแต่ถูกกระทำทางการเมืองมากที่สุดนี่คือโค้ดคำพูดของเต้นมา อาจารย์วีระก็เลยบอกว่า คนแสดงจำนวนไม่น้อยที่ต่อสู้เพื่อทักษิณหลายคนบาดเจ็บเสียชีวิตติดคุกติดต่อกันหลายปีหลายคนสูญเสียครอบครัว ทักษิณติดคุกคราวนี้เพียง1 ปีเทียบอะไรไม่ได้กับกลุ่มคนเสื้อแดงที่เสียสละเพื่อทักษิณเพราะฉะนั้น ทักษิณไม่ต้องมาโอดโอยว่าเสียใจและเจ็บช้ำ คนไทยทุกคนมีหน้าที่ต้องจ่ายภาษีแก่แผ่นดินถ้าทักษิณไม่จงใจหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีตั้งแต่คราวขายหุ้นเทมาเซก วันนี้ทักษิณก็ไม่ต้องโอดโอยว่าเสียใจและเจ็บช้ำ กรณีทั่นเต้นออกมาโวยวายว่าทักษิณคือนายกที่มีผลงานมากที่สุดทักษิณหรือใครก็ตามจะมีผลงานมากมายล้นฟ้าถ้ากระทำความผิดกฎหมายก็ต้องรับโทษ ไม่มีการยกเว้นอันเนื่องมาจากผลงานมากมาย แล้วก็พูดถึงทักษิณก็ยังมีคดี112คดีชั้น14นะเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากการกระทำของทักษิณทั้งสิ้นไม่มีใครไปแกล้งไม่มีใครไปกระทำนอกจากตัวทักษิณเอง นะครับแล้วก็บอกว่า ทักษิณเนี่ยเป็นอุทาหรณ์และแบบอย่างที่ดีแก่นักการเมืองโกงชาติ กฎแห่งกรรมและกฎหมายจะตามล่าอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นจงระมัดระวังเอาไว้ว่าคุกไม่ได้มีไว้ขังคนจนแม้ใครจะเป็นคนรวยแค่ไหนตำแหน่งยศศักดิ์สูงเพียงใดก็ไม่อาจหลีกหนีกฎแห่งกรรมและกฎหมายได้คุกมีไว้ขังทุกคนที่กระทำความผิดสาวกทักษิณโปรดเข้าใจนะ
อืม อืม ค่ะ คือตอนนี้คุณทักษิณเนี่ยนะคะวันก่อนนั้นลูกออกมาบอกว่าพวกเราจิตตกเลยเพราะว่าเห็นว่าพ่อเนี่ยไม่มีความสุขเลยพ่อมีความวิตกกังวลมากเพราะว่าเนื่องจากอัยการท่าน อุทธรณ์
อุทธรณ์
คดีมาตรา 112แล้วก็ยังมีเรื่อง
112 เย็นวันนั้น ภาษีมาอีก
ภาษีมาอีกคือโดน2ดอกเลยภาษีที่มาจากการขายหุ้นให้กับเทมาเซกซึ่งมันเป็นเรื่องราวยาวนานมาเกือบ18ปีนะคะเกือบ18ปีและนั่นคือจุดเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้อาณาจักรของทักษิณนั้นล่มเลย
หุ้นละ49 บาทไปขาย1 บาทอ่ะมันก็มีรายแล้วพอ1 บาทปุ๊บเอาไปขายในตลาดจะได้ไม่เสียภาษี มันเป็นรายได้อยู่แล้วแบบนี้
แล้วมันมาจาก BVI ด้วยมันมาจาก BVI ด้วยคือแบบมันคือเป็นลักษณะของการเล่นแร่แปรธาตุ
เล่นแร่แปรธาตุศาลนั่นก็ดูออก
แล้ว เรื่องนี้ เราพูดกันมาเนี่ยตั้งแต่ยุคทักษิณ fever แล้วเป็นช่วงปีใหม่ที่คุณทักษิณพาครอบครัวเนี่ยไปมีภาพเดินกินแฮมเบอร์เกอร์ที่สิงคโปร์แล้วก็มีข่าวว่าคุณทักษิณจะขายหุ้นให้กับเทมาเซก ในราคานู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไปแต่เรื่องภาษี กับความตายนะคะ มันเราเลี่ยงไม่ได้เลย คุณทักษิณยังไม่สามารถจะเดินไปถึงความตายได้แต่คุณทักษิณต้องจัดการเรื่องภาษีได้ จะมาเล่นแร่แปรธาตุหรือให้บริวารทั้งหลายเหล่านี้มาช่วยกันเล่นแร่แปรธาตุว่าเป็นการขายหุ้นในตลาดไม่ต้องเสียภาษีอันนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าอย่าลืมสิว่ามันถูกโยนไปมาหุ้นเนี่ยมันถูกโยนจากมือหนึ่งไปอีกมือหนึ่งแล้วไปอีกมือหนึ่งแล้วมันหุ้นเนี่ยมันออกมาจาก
อืม
British Virgin Island
อืม
ซึ่งถ้าคนปกติธรรมดาเนี่ยเขาไม่ไปทำธุรกรรมมันที่เกาะฟอกเงินนะคะ ถูกไหมคะคนปกติธรรมดาเขาไม่ไปทำกันแล้วปกติธรรมดาเขาไม่ขายหุ้นกัน1
ใช่
บาทให้ลูกตอนนั้นอุ๊งอิ๊งยังเล็กก็เลยขายให้ลูก2
อืม
คนในราคาหุ้นละ1 บาท แล้วลูกก็ไปขายต่อให้เทมาเซก
เออ
ในราคา
49
49 บาท โอเคส่วนต่างมัน48 บาทหรืออะไรต่างๆนะแต่ว่าการขายเนี่ยมันคือรายรับถูกไหม
ถูก
มันมีเมื่อมันมีรายรับก็มีรายได้คุณต้องเสียอะไรคะเสียภาษี
ก็มีรายได้อะ เสียภาษีเลย เออ
คุณจะมาบอกไอ้นู้นอ้างนู้นอ้างนั้นอ้างนี้เสร็จแล้วเบญจาหลุยอะติดคุกเพราะอะไรอะ ใช่ไหม
อืม
ตอนนั้นเบญจาหลุยติดคุก แล้วคุณทักษิณวันนี้ต้องโดนจ่ายเรื่องภาษีก็ต้องจ่ายเรื่องภาษีเพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่บอกว่า เรารวบรวมแล้วตลอดเส้นทางมาเนี่ย10 กว่าปีแล้วสุดท้ายแล้วธุรกรรมก้อนนั้นเนี่ยเรื่องการขายหุ้นให้กับเทมาเซกเนี่ยคุณต้องจ่ายภาษี 1.7 หมื่นล้านบาทเศษๆมันก็เป็นเรื่องที่คุณต้องจ่ายแต่ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะมาโอดครวญฟูมฟายว่าพวกเราถูกรังแก ถูกทำร้าย
อืม
ทำลายมันทำให้พวกเรานั้นจิตตกเป็นลูกทักษิณถ้าอ่อนแอขนาดจิตตกก็อย่าไปเป็นลูกทักษิณไปเป็นลูกคนธรรมดาไป เพราะว่าอย่าลืมนะตอนที่ทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเผด็จการรัฐสภา การเมืองเวลานั้นนะผันผวนไปหมดเลยแปลงเปลี่ยนไปหมดเลยคือเป็นการเมืองที่ไม่ปกติไม่ธรรมดาเป็นการเมืองที่เรียกว่าเข้าคอก
อืม
แล้วคุณทักษิณไม่ให้ความเคารพในรัฐสภาเลยไม่มีความเป็นประชาธิปไตยเลยคุณทักษิณใช้ต้นทุนคือประเทศไทยแล้วเอาผลกำไรใส่กระเป๋าตัวเองชัดๆเราอย่าลืมสิตระกูลชินวัตรเวลานั้นเนี่ยเป็นตระกูลที่มีเรื่องให้ได้พูดกันไม่เว้นแต่ละวันมันจึงเป็นที่มาของคำว่าผลประโยชน์ทับซ้อน และเวลานั้นเนี่ยย้อนหลังกลับไปเมื่อตอนคุณทักษิณ fever เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรียุคแรกสมัยแรกเลยเนี่ยนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งเป็นวัตถุสิ่งหนึ่งซึ่งเราเรียกกันว่าเจดอ
อืม
คุณจะทำการสิ่งใดในประเทศไทยนี้ก็ตามทีถ้าคุณไม่ผ่านเจดอคุณไม่มีทางทำอะไรได้เลย เราอยู่ในประเทศแบบนั้นไม่ได้มันจะเป็นที่มาของพันธมิตรหนึ่งที่ลุกขึ้นมาแล้วการซื้อขายหุ้นคราวนั้นคือฟางเส้นสุดท้ายมันทำให้ผู้คนนั้นหลั่งไหลกันออกมาบนท้องถนนเพื่อที่จะมาขับไล่คุณนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรแล้วเลยก็เลยเกิดคมช.ขึ้นมาแล้วก็มีรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ขึ้นมา1 ปีหลังจากนั้นก็เข้าสู่การเลือกตั้งคือมัน1 ปีมันเร็วเกินไปแล้วเข้าสู่การเลือกตั้งเลือกตั้งใหม่ต่อมาก็เป็นกรณีคุณทักษิณที่สืบทอดอำนาจมาโดยตลอดคุณทักษิณสืบทอดอำนาจมาโดยตลอดนับตั้งแต่คราวนั้นเป็นต้นมาจนทั้งถึงยุคอุ๊งอิ๊งนี่แหละ แต่ไม่มีสักคำที่ออกมาจากปากธนาธรปิยบุตรหรือช่อพรรณิการ์เลยว่าคุณทักษิณน่ะก็คือตัวการหรือเจ้าพ่อแห่งการสืบทอดอำนาจกับชี้นิ้วไปที่3 ป.ว่าพวกนี้เผด็จการสืบทอดอำนาจเผด็จการตัวจริงที่ใส่เสื้อคลุมประชาธิปไตยคือคุณทักษิณชินวัตรค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องจิตตกตั้งตัวดีๆและถอนเงินออกมาเพราะสรรพากรกำลังจะไปเคาะประตูที่หน้าบ้านคุณ
นะ แล้ว
ดิฉันมีรูปนะคะ